มีน้องทักนะคะว่าคือถึงจะเป็นฝ้านะแต่ก็หน้าเงาใสนะใช้อะไรใช่ไหมคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าใช้ตัวนี้แหละค่ะพี่ใช้ตัวเนี้ยเพิ่งใช้มาขวดที่5นะคะประมาณ2เดือนกว่าเนาะแล้วก็ ตัวนี้ใช้มา18 19กระปุกแล้วค่ะนะครีมฝ้าหน้าเงาแบรนด์ lucen นะคะแบรนด์นี้เลยนะคะใช้มา19กระปุกกระปุกที่19กำลังใช้อยู่นะคะเปิดใช้อยู่แต่ว่าคือแต่ก่อนอะหน้ามันดำมากไงคือมันหน้าดำมากแล้วก็ผิวสุขภาพไม่ดีเลยนะคะเป็นแบบ ฝ้าแล้วยังเป็นพวกเม็ดสีผิวแบบเม็ดสีผิวมันดำๆกระดำกระด่างอะทุกคนสีผิวไม่เรียบเนียนเลยนะคะหน้าไม่สดใสไม่มีความแบบละเอียดเลยอะแต่พอได้ใช้ตัวนี้ไปนะคะทุกคนคือบอกเลยว่าถึงแม้ว่าฝ้าจะยังไม่จางออกหมดนะคะก็ยังมีเหลือๆบ้างอันไหนที่มันลึกนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าผิวสุขภาพดีมากเลยค่ะแต่ก็ยังต้องดูแลกันต่อไปนะเพราะว่าอันที่บอกเพื่อนๆว่าเนี่ยที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกก็คิดว่าเป็นด่างขาวแต่ตอนนี้เริ่มที่จะคิดว่าไม่ใช่แล้วนะคิดว่าไม่ใช่แล้วพอลองไปศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ดูดีๆนะคะการที่เป็นด่างขาวอะค่ะความขาวของเขาจะขาวกว่าแล้วก็ซีดกว่านะคะมันแล้วก็มันจะออกแดงๆชมพูชมพูแต่ของเรามันไม่ใช่นะคะสีมันใกล้เคียงกับสีที่มันไม่เป็นฝ้าก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นฝ้าบริเวณที่แบบว่าอันเนี้ยนะครอบไว้มันก็เลยดูเหมือนด่างขาวมันก็เลยเป็น ดูเหมือนเป็นด่างขาวจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ฝ้าด่างขาวนะคะคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะน้องๆพี่ๆคนไหนอยากใช้ก็ลองดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะตัวนี้ใช้มานานแล้วค่ะจะ8เดือนแล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าใช้ มันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาจริงๆค่ะทุกคนการดูแลฝ้านะคะ